สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip นี้แอดมินก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เปิดคำพูดพลอยผู้จัดการเบลล่าหลังโอนเงินช่วยน้ำท่วม1 ล้านบาทสำหรับดาราสาวสวยหน้าหวานเบลล่ารานีนอกจากเธอจะสวยและจิตใจดีและชอบทำบุญมากๆเมื่อครั้งที่น้ำท่วมภาคเหนือสาวเบลก็ได้บริจาคเงินจำนวน1 ล้านบาทช่วยน้ำท่วมไปแล้วต่อมายังมีน้ำท่วมที่ภาคใต้สาวเบลก็ได้บริจาคเงินอีก1 ล้านบาทผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีโดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ขอบคุณบอกว่าขอขอบคุณน้องเบลล่า @เบลล่าแคมเปญที่บริจาคผ่านมูลนิธิองค์กรทำดี1 ล้านบาทโดยแจ้งความจำนงไว้ว่าอยากร่วมช่วยเหลือโรงพยาบาลหนองจิกจังหวัดปัตตานี 500,000 บาทและทางด้านพี่พลอยผู้จัดการของสาวเบลล่าที่บอกว่าไม่รู้ว่าเบลล่าจะบริจาคเยอะขนาดนี้เพราะเพิ่งโอนเงินช่วยน้ำท่วมภาคเหนือไป1 ล้านบาทเมื่อเดือนตุลาคมนี้เองซึ่งพี่พลอยได้โพสต์เล่าและชื่นชมความมีน้ำใจของสาวเบลล่าผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเธอไม่ใช่คนที่รวยที่สุดในเรื่องทรัพย์สินแต่เรื่องน้ำใจเธอรวยที่สุดในสายตาฉันทำดีมากน้องโดยมีเรื่องเล่าระหว่างอยู่ที่พิษณุโลกเมื่อวานพี่พลอยปีนี้หนักเลยเนาะน้ำท่วมเห็นข่าวน้ำท่วมใต้เบลล่าน้องเพิ่งโอนเงินไปช่วยเองค่ะพี่พลอยอ้าวเหรอดีเลยและโอนไปยังไงพี่บุ๋มเหรอเบลล่าใช่ค่ะนี่พี่บุ๋มเขาลงใต้ไปช่วยแล้วค่ะพี่พลอยอ๋อเคทำดีคนใต้จะได้มีกำลังใจหลังจากนั้นก็คุยกันเรื่องอื่นและสรุปวันนี้ที่เพิ่งมาเห็นจากโซเชียลพี่บุ๋มแอดบุ๋มปนัดดาโพสต์ว่าน้องเบลโอนเงินไปช่วย1 ล้านบาทตอนแรกที่คุยกันคิดว่าน้องช่วยประมาณนึงแต่ไม่คิดว่าโอนไปขนาดเท่านี้เพราะเพิ่งโอนช่วยน้ำท่วมภาคเหนือรอบที่แล้ว1 ล้านบาทเมื่อเดือนตุลาคมนี้เองซึ่งตอนนั้นพี่ก็รู้จักโซเชียลฉันยอมใจเธอจริงๆเบลล่าคนมีเงินอาจหาได้ทั่วไปแต่คนมีน้ำใจที่พร้อมจะแบ่งปันนั้นหาได้ยากในโลกนี้เธออาจไม่ใช่คนที่รวยที่สุดในเรื่องทรัพย์สินแต่เรื่องน้ำใจเธอรวยที่สุดในสายตาฉันทำดีมากน้อง @เบลล่าแคมเปญซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ชื่นชมสาวเบลอาทิเพิ่งเล่าให้แฟนฟังเหมือนกันค่ะน้องเบลเพิ่งช่วยน้ำท่วมที่ภาคเหนือและช่วยใต้อีกแล้วมันดีต่อใจผู้ประสบภัยมากๆนะคะชื่นชมน้องเบลล่ามากเลยค่ะน้องเบลเป็นคนดีและมีน้ำใจมากเลยขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะรักหมดใจคนงามทั้งรูปร่างและหัวใจยกย่องน้ำใจเบลล่าสวยทั้งข้างนอกและข้างในเลยค่ะขออนุโมทนาบุญสาธุกับคุณเบลล่าด้วยค่ะสุดยอดมากๆค่ะน้องโชคดีที่ได้ผู้จัดการดี คนสวยนางฟ้า จิตใจงามอนุโมทนาบุญค่ะ คุณพลอยพูดได้ดีมาก แฮชแท็กเธอไม่ได้รวยที่สุด แต่เธอมีน้ำใจที่สุด สวยและรวยน้ำใจมาก น่ารักที่สุดค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ